สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะวันนี้เราก็จะดูในเรื่องของการหารนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะในการหารวันนี้นะคะ เราก็จะไปดูในเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการหารไม่ลงตัวนะคะ แสดงการหารไม่ลงตัวนะคะ หรือการหารที่มีเศษนั่นเองนะคะ ครูผู้สอนนะคะ ครู Manasikan Suttaluang เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ การหารที่มีตัวตั้งนะคะ เป็นจำนวนสองหลักนะคะ และตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก นักเรียนดูโจทย์นะคะ โจทย์ตรงนี้นักเรียนสามารถดูในหนังสืออ่าดูในหนังสือประกอบการอธิบายไปได้เลยนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูตามคุณครูได้เลยนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะอ่านักเรียนดูสีดามีเค้กสิบสามชิ้น อ่ามีเค้กทั้งหมดสิบสามชิ้นนะคะ ทีนี้สีดานะคะต้องการที่จะนำเค้กนะคะมาจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นนะคะอ่ากล่องละสามชิ้น อ่ากล่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมคะอ่านำมาจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นก็จะได้ทั้งหมดอยู่สี่กล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็จะเหลือเค้กอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ วิธีการหาคำตอบนะคะ ก็คือเอาสิบสามตั้งคูณหารด้วยสามนะคะ สิบสามมาจากไหน สิบสามก็มาจากจำนวนเค้กทั้งหมดสิบสามชิ้นนะคะ หารด้วยสาม สามก็มาจากจำนวนเค้กในกล่องนะคะ เพราะว่าเราต้องการจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นนะคะคำตอบที่ได้ก็จะได้ทั้งอ่าก็จะได้สี่นะคะสี่ เศษหนึ่งนะคะสี่อ่าสี่มาจากไหนก็คือ เมื่อจัดใส่จัดเค้กใส่กล่องแล้วใช่ไหมคะ กล่องละสามชิ้นก็จะได้ทั้งหมดสี่กล่องนะคะ ก็จะเหลือเค้กอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ การตรวจคำตอบก็คือนะคะ เอา สี่คูณสาม สี่มาจากไหนสี่ก็คือมาจากผลหารที่ได้คูณกับสาม สามก็คือตัวหารนะคะสี่คูณกับสามได้สิบสอง สิบสองก็มาบวกหนึ่ง หนึ่งมาจากไหนหนึ่งก็คือมาจากเศษใช่ไหมคะอ่าสี่คูณสามได้สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสามเห็นไหมคะ สิบสามตรงนี้ก็จะตรงกับตัวตั้งนะคะ ถ้าเราตรวจคำตอบแล้วคำตอบตรงกับตัวตั้งแสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ อ่ามาดูต่อค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะสีดามีเค้กสิบสามชิ้นเช่นเดียวกันแต่ทีนี้นะคะต้องการจัดใส่กล่องกล่องละสี่ชิ้นอ่ากล่องละสี่ชิ้น ก็จะได้ทั้งหมดกี่กล่องหนึ่ง สอง สามเห็นไหมคะอ่าก็จะได้เค้กทั้งหมด สามกล่องนะคะแล้วก็จะเหลือเค้กอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ วิธีการหาคำตอบก็เช่นเดียวกับตัวอย่างข้างต้นเมื่อกี้นะคะก็เอาสิบสามตั้งหารด้วยสี่นะคะก็จะได้สามเศษหนึ่งการตรวจสอบคำตอบนะคะก็เอา เอาคำตอบที่ได้ใช่ไหมคะก็คือสามนะคะ กลับก่อน อ่าคำตอบก็คือเอาสามคูณด้วยสี่ สาม สี่ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามคำตอบก็จะได้เท่ากันนะคะก็แสดงว่าทำได้ถูกต้องนะคะ อ้าวถัดมาดูต่อค่ะ การหารตัวตั้งนะคะด้วยตัวหารนะการหารตัวตั้งด้วยตัวหารแล้วเศษเหลืออ่าแล้วเศษเหลือนะคะอ่ะแล้วเหลือเศษที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าศูนย์นะคะ อ่าและน้อยกว่าตัวหารเราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัวนะคะหรือการหารมีเศษนั่นเองนะคะ การหารไม่ลงตัวนะคะเราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้นะคะก็คือเอาผลหารคูณกับตัวหารแล้วก็บวกเศษก็จะได้คำตอบเท่ากับตัวตั้งนะคะมาดูตัวอย่างตัวอย่างก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะอ่ายี่สิบเก้าหารด้วยแปดอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหารสั้นนะคะอ่าก็ใส่ เครื่องหมายหารสั้นไปนะคะก็เอาตัวตั้งเนาะยี่สิบเก้าตัวหารจะอยู่ด้านนอกนะคะ ก็ไปดูสูตรคูณแม่แปด แปดอะไรได้ยี่สิบเก้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงก็คือได้แปดสามใช่ไหมคะแปดสามยี่สิบสี่เอายี่สิบสี่ไว้ในใจแล้วนับไปหายี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเห็นไหมคะก็จะเศษห้าเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือได้สามเศษห้านะคะวิธีการตรวจคำตอบเราก็เอาสามคูณกับแปด สามก็คือ คำตอบที่ได้ใช่ไหมคะอ่า สามนะคะก็คือผลหารนั่นเองนะคะ คูณกับแปด แปดก็คือตัวหารนะคะอ่าเสร็จแล้วก็บวกกับเศษแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าก็ได้ยี่สิบเก้าเห็นไหมคะยี่สิบเก้าก็จะตรงกับตัวตั้งพอดีนะคะถ้าตรงกับตัวตั้งก็หมายความว่าเราหาคำตอบข้อนี้ได้ถูกต้องนะคะ อ่าเราลองมา หาผลหารกันนะคะนักเรียน อ่า โจทย์ข้อนี้นะคะอ่าโจทย์ก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครูก็จะยกมาแค่หกข้อนะคะอ่าเราลองมาช่วยกันคิดสิคะอย่างข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ดหารหกเราก็ไปดูสูตรคูณแม่หก หกอะไรจะได้สิบเจ็ดไม่มีเอาใกล้เคียง อ่าในหนังสือหน้าอ่าในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่าดูต่อเลย ไม่มีใกล้เคียงค่ะอ่าหกสองสิบสองใช่ไหมคะเอาสิบสองไว้ในใจอ่านับไป นับสิบสองไปหาสิบเจ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเห็นไหมคะก็จะได้คำตอบคือเศษอ่าสองเศษห้า ถัดมาค่ะ ข้อสอง ยี่สิบสามหารเจ็ด ก็จะได้สามเศษสองอ่าข้อที่สาม สามสิบหารเก้าดูสูตรคูณแม่เก้าค่ะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดอ่าได้สามเศษสาม ข้อที่สี่ สามสิบสี่หารเจ็ดอ่าได้สี่ เศษหก ข้อห้า สี่สิบสี่หารห้า อ่าได้แปดเศษสี่ข้อที่หกค่ะ ห้าสิบสี่หารแปดก็จะได้ หกเศษหกนะคะอันนี้ก็ลองคิดคำตอบกัน คร่าวๆดูนะคะนักเรียนสามารถไปหาคำตอบได้เลยนะคะแล้วก็เขียนในหนังสือได้เลยนะคะอันนี้ก็ช่วยกันคิดเนาะ ถัดมาค่ะ ที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะคือการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนไม่เกินสี่หลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักนะคะเราจะมาดูตัวอย่างตัวอย่างอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นักเรียนสามารถดูได้เลย หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี้นะคะตัวอย่างอยู่ในหนังสือนี้นะคะครูอธิบายมาจากในหนังสือ โจทย์นะคะ สองพันหนึ่งร้อยสาม หารด้วยห้า ตัวตั้งคือ สองพันหนึ่งร้อยสาม ใช่ไหมคะตัวหารก็คือห้าอ่าเราใส่เครื่องหมายก่อน ตรงนี้เราจะใช้วิธีการหารยาวนะคะอ่า จากนั้นเอาใส่ตัวตั้งไว้ด้านใน ตัวหารไว้ด้านนอกนะคะตัวตั้งไว้ด้านใน ตัวตั้งก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสาม อ่าตัวหารคือห้า จากนั้นเราไปดูสูตรคูณแม่ห้าค่ะ ห้าเอาทีละหลักนะคะอ่าเอาหลักพันก่อนก็คือสองใช่ไหม ห้า คูณอะไรจะได้สองมีไหม ห้าหนึ่งมันห้าแล้วอะไม่มีใช่ไหมอ่าเราก็เลื่อนมาอีกหนึ่งหลัก ห้าคูณอะไรจะได้ ยี่สิบเอ็ดมีไหมไม่มีเอาใกล้เคียงค่ะ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบอ่าเราก็จะได้ห้าสี่ยี่สิบคือใกล้เคียงที่สุดเราก็ใส่ยี่สิบไปจากนั้นก็เอายี่สิบเอ็ดลบยี่สิบเหลือ หนึ่งอ่าพอลบกันเหลือหนึ่งปุ๊บเราจะดึงศูนย์ตัวนี้ลงมาอ่าดึงศูนย์ตัวนี้ลงมานะคะไปดูสูตรคูณต่อค่ะแม่ห้าห้าคูณอะไรจะได้สิบ มีไหมทีนี้ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบอ่าห้าคูณสองได้สิบลงตัวพอดีเห็นไหมคะจากนั้นก็เอาสิบสองตัวนี้ลบกันค่ะสิบลบสิบเหลือศูนย์ใช่ไหมคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันได้ศูนย์พอเหลือศูนย์ปุ๊บเหลือสามตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็ดึงสามตัวนี้ลงมาจากนั้นไปดูต่อค่ะ ห้าคูณอะไรจะได้สามมีไหมห้าหนึ่งห้า มันเกินใช่ไหมคะก็คือห้า ศูนย์นั่นเองห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เห็นไหมคะจากนั้นเราก็เอาสามลบศูนย์ก็เหลือสามเพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยสาม หารห้าเราก็จะได้คำตอบคือ สี่ร้อยยี่สิบนะคะเศษสามคำตอบจะอยู่ด้านบนนะคะคือสี่ร้อยยี่สิบเศษจะอยู่ด้านล่างก็คือสามวิธีการตรวจสอบคำตอบนะคะเราก็จะเอาผลหารที่ได้ก็คือสี่ร้อยยี่สิบคูณด้วยห้า ห้าก็คือตัวตั้งนะคะอ่าคูณด้วยตัวตั้งจากนั้นก็บวกด้วยสาม สามก็คือเศษนะคะอ่าลองคูณนะคะสี่ร้อยยี่สิบคูณห้าก็จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย บวกสามคำตอบก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อยสาม เห็นไหมคะคำตอบก็จะตรงกับตัวตั้งพอดีนะคะถ้าคำตอบตรงแสดงว่าข้อนี้เราหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะอันนี้คือวิธีการหาคำตอบนะคะโดยวิธีการหารยาวนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทำวิธีการเดียวกันกับที่ครูอธิบายตรงนี้เลยนะคะเราจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จำนวนห้าข้อทำแค่ห้าข้อนะคะนักเรียนทำข้อสอง สาม ห้า เก้าแล้วก็ข้อสิบนะคะทำลงในสมุดเขียนวันที่เขียนคำสั่งให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนเอาหนังสือเอาสมุดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเขียนวันที่ไว้เลยนะคะวันศุกร์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากนั้นก็เขียนคำสั่งคำสั่งเขาบอกว่ายังไงฝึกหัดใช่ไหมคะฝึกหัดหาผลหารและเศษวงเล็บถ้ามีนะคะเขียนคำสั่งไปด้วยจากนั้นก็ทำห้าข้อนะคะทำข้อสองข้อสามข้อห้าแล้วก็ข้อเก้านะคะ หาผลหารโดยวิธีการหารยาว ตามที่ครูอธิบายข้างต้นนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ